รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในแง่มุมต่างๆนะคะโดยเฉพาะในปีนี้การเดินหน้าพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่สามนั้นจะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วค่ะและเนื่องในวิถีวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะวันนี้ทางรายการนะคะก็จะขออนุญาตนำคำอวยพรนะคะจากคณะผู้บริหารในทุกระดับของท่าเรือแหลมฉบังนำพรดีๆมาสู่คุณผู้ชมกันค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับ กราบสวัสดีนะครับผมร้อยตำรวจตรีมนตรีเลิศจำเนียรผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสของวันสิ้นปีและจะขึ้นปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมในนามของท่าเรือแหลมฉบังนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มาใช้บริการและผู้ สนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังในทุกๆเรื่อง ในตลอดปีที่ผ่านมานะครับและก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้สำหรับผู้ที่มาใช้บริการและผู้ที่มาทำธุรกิจและผู้ที่มีส่วนร่วมในการประกอบกิจการของท่าเรือแหลมฉบังทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขมีความเจริญนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับของทางภาคประชาชนนะครับที่จะได้หยุดนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้นะครับเดินทาง กันไปเยี่ยมภูมิบิดามารดาหรือญาติครอบครัวที่ต่างภูมิลำเนานะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ก่อนจะไปนะครับขอให้ตรวจสอบเส้นทางนะครับตรวจสอบสภาพรถยนต์นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเองเนี่ยนะครับเราก็ได้ตระหนักถึงการเดินทางในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ได้มีมาตรการร่วมกันนะครับจากสายเดินเรือนะครับจากผู้ประกอบการท่าเทียบเรือแล้วก็ทางท่าเรือแหลมฉบังเองเนี่ยครับได้ ได้กำหนดเป็นมาตรการนะครับมาตรการนี้นะครับออกไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับโดยมีนัยสำคัญก็คือว่าภาคธุรกิจเนี่ยครับมีความเห็นร่วมกันว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะครับเราจะพยายามหลีกเลี่ยงการบรรทุกขนถ่ายบนท้องถนนให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจเช็ค เครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ รถยนต์ต่างๆที่ใช้ในการบรรทุกนะครับ ก็ให้มีประสิทธิภาพและสมรรถนะที่จะวิ่งได้ตลอดเส้นทางและไม่มีการเสียในระหว่างทางนะครับ นอกไปจากนั้นนะครับ ตัวสินค้าอันตรายเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่าจะไม่มีการขนนะครับ และถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราจะ ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ความร่วมมือนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือว่าจะให้บรรทุกขนถ่ายให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ซึ่งในช่วง เวลานี้นะครับ ก็อยู่ในระหว่างที่อาจจะชุลมุนกันนิดหน่อยแต่เรียนยืนยันว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปนะครับ ท่านจะได้รับความสะดวกในเรื่องการใช้สายทาง และก็สินค้าที่เบาบางลงนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง กับผมเรือเอกการเมโนจิรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ในโอกาสที่ ปีใหม่กำลังจะย่างเข้ามาสู่ช่วงเวลาใหม่ของพวกเรานะครับก็ผมขออนุญาตณโอกาสนี้นะครับ ในอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละท่านนับถือนะครับดลบันดาลให้แต่ละท่าน นะครับผ่านช่วงเวลาของปีเก่าไปสู่ปีใหม่นะครับด้วยสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่มาเบียดเบียน นะครับแล้วก็ทิ้งสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าไม่ดีไว้กับปีเก่าและก้าวข้ามปีเก่าไปสู่ปีใหม่ด้วยความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับไม่มีโรคภัยใดๆที่มาสร้างปัญหาให้กับพวกเราณเวลานี้เนี่ยไม่มีมาก้ำกลายนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็ขอให้ ร่วมมือร่วมใจกัน นะครับพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังของเราให้ก้าวไปด้วยกันนะครับในศกใหม่นะครับ เราจะได้มีความภูมิใจนะครับในการที่แหลมฉบังเราได้ก้าวหน้าไปด้วยความสามารถแล้วก็มือของพวกเรานะครับณโอกาสนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกท่านนะครับคงก้าวข้าม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความสุขและความ รื่นรมทุกประการขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกธนาบดีทุบเทรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยดลบันดาลและก็อำนวยอวยพรให้ เพื่อน พนักงานและครอบครัว จงมีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก มีความสุขในชีวิตครอบครัวและชีวิตการงาน มีความเจริญในหน้าที่การงาน และมีโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะ ดิฉันสิริมากีรัตยาคมนะคะ นักบริหาร สิบสี่ ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบัง ในโอกาสเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ขออำนวยอวยพรให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังนะคะ มีความสุข ความรุ่งเรือง มีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ปรารถนา มีความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานที่ทำนะคะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้อยู่กันไปนานๆนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเทียนชัยมักเที่ยงตรงครับ ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทย ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็ขออาอาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลให้ท่านและก็ครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุข มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรชาติพุทธรักษา ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบัง ในโอกาสที่จะครบรอบปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผมขออวยพรให้กับผู้บริหารของการท่าเรือแห่งประเทศไทย พนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผู้บริหารของท่าเรือแหลมฉบัง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนา และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยพรให้ท่านได้ประสบกับความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีอลงกรณ์จิรัตน์ธิติการ นักบริหาร สิบสาม ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรักษาการผู้อำนวยการกองนิติการและจัดการทรัพย์สินนะครับ ในวาระนะครับที่จะขึ้นปีใหม่นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงในเร็ววันนี้นะครับ ก็อยากอวยพรนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ พระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หลวงพ่อโสธร จงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวพนักงานการท่าเรือแหลมฉบัง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยนะครับ ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เดินทางกลับภูมิลำเนา ด้วยความปลอดภัยและมีความสุขตลอดช่วงปีใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพ ทั้งท่านและครอบครัวและคนใกล้ชิดอื่นๆด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงมีความสุข ในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงในเร็ววันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์ศรีอนันต์นักบริหาร สิบสาม ท่าเรือแหลมฉบัง เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ก็ขออำนวยอวยพร ให้เพื่อนพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง พนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย และพี่น้องประชาชน โดยทั่วไป มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองต่อๆไป และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ขอให้ประเทศไทยแคล้วคลาดปลอดภัยจาก โรคระบาดต่างๆ ตลอดไปด้วยครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ ในช่วงแรกนะคะ คิดว่าคุณผู้ฟังเองก็คงจะได้รับพรดีๆ เป็นพรปีใหม่จากผู้หลักผู้ใหญ่ชาวท่าเรือแหลมฉบังกันไปแล้วนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ท่าเรือแหลมฉบังของเรานะคะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเอ็ด ในการดำเนินงานแล้วค่ะ และเรานะคะก็มีความในใจของคณะผู้บริหาร เกี่ยวกับการทำงานในท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ไปรับฟังกันค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นปีที่เราดำเนินกิจการมาครบ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ซึ่ง เราก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบากมาจนกระทั่งตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะครับ พร้อมไปกับธุรกิจแล้วก็การเจริญเติบโตของการขนถ่ายสินค้าของประเทศนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ที่ประกอบกิจการนะครับ และผู้ที่มีส่วนมาใช้บริการของท่าเรือเนี่ยจะได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ผลักดันให้ในปีต่อไปนะครับ ที่จะ ทำให้การท่าเรือนะครับ แล้วก็การขนส่งสินค้าในภาพรวมของประเทศนะครับ ได้มีความสะดวกสบาย แล้วก็ ประสบผลสำเร็จตามที่ทางภาครัฐ หรือทางคณะรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้นะครับ
สวัสดีครับ ผมเรือเอกการเมรุจิรองผู้ว่าการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง สามสิบเอ็ด ปีของท่าเรือแหลมฉบังนะครับ นับเป็นตัวเลข ที่แสดงถึง ประสบการณ์ขององค์กรนะครับที่เราทำงานร่วมกันมา ถึง สามสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่ง สามสิบเอ็ด ปีนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความยิ่งใหญ่ของท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพราะว่า ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยได้พัฒนาสู่ท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่สามนะครับหรือระยะที่สาม เป็นการเริ่มต้นที่ได้ กำเนิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่ปีนี้นะครับก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราได้เริ่ม ก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม นะครับซึ่งกว่าจะเสร็จเนี่ยก็โดยประมาณเนี่ยก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งหลังจากที่ท่าเรือแหลมฉบังก่อสร้างเสร็จเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเราให้มีขีดความสามารถ เพิ่มขึ้นไปสู่ สิบแปด ล้าน ที อี ยู นะครับซึ่งทำให้ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย เป็นท่าเรือหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยนะครับเป็นความภูมิใจของพวกเราทุกๆคนนะครับที่เราจะต้องร่วมกันนะครับพัฒนานะครับร่วมมือร่วมใจพัฒนาสร้างองค์ความรู้ นะครับสร้างศักยภาพ แล้วก็ผลักดันน้องๆนะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ย ให้ขับเคลื่อนองค์กรที่เราต้องมีภารกิจ พัฒนาเพิ่มขึ้นไปในอนาคตเนี่ยอย่างเต็มความสามารถ นะครับและผมหวังว่า ในความสำเร็จที่กำลังเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยจะสร้างความมั่นคง นะครับแล้วก็ ชื่อเสียง นะครับความภาคภูมิใจให้กับเพื่อนพนักงาน ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่เนี่ยต่อไปนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกธนาบดีทุเทรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ในโอกาสปีนี้ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือแหลมฉบังเปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี และในโครงการที่พัฒนาท่าเรือระยะที่สาม เราจะทำให้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มีท่าเรือ ชั้นนำในระดับอาเซียนและเป็นชั้นลำดับต้นในระดับโลกด้วย ฉะนั้น การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น เราจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะมอบความสุขให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายเทียนชัยมักเที่ยงตรงครับผู้อำนวยการสำนักบริหารงานสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ในโอกาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเป็นปีที่ท่าเรือแหลมฉบังนะจะครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่าเรือแหลมฉบังของเราเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับ การขนส่งตู้สินค้าสินค้ารถยนต์นะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพนะครับอย่างมั่นคง ท่าเรือแหลมฉบังจึงมีบทบาทสำคัญนะครับต่อการเสริมสร้าง <coughs> ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับในโอกาสนี้ผมขออำนวยพรให้เพื่อนพนักงาน ที่เป็นกำลังสำคัญขององค์กรนะครับได้พบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับมีความสุขกายสุขใจเจริญในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ประสบแต่ความสำเร็จ ตามที่มุ่งมั่นทุกประการครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรชาติพุทธรักษา ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่าเรือแหลมฉบังจะมีอายุครบ สามสิบเอ็ด ปี ในปีที่หนึ่งนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังดำเนินการมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และมีการพัฒนา มาโดยตลอด ซึ่งในปัจจุบันปีที่จะครบ สามสิบเอ็ด นี้นะครับท่าเรือแหลมฉบังได้มีแผนพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ซึ่งเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถรองรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ขอผมเองในนามของผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ก็ขออำนวย ให้ท่าเรือแหลมฉบังมีความเจริญยิ่งขึ้น สามารถ รับใช้บริการกับผู้ให้บริการ ได้อย่างมีความสะดวกสบาย ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีอลงกรณ์จิรัตน์ธิติการ นักบริหาร สิบสาม ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ใน วาระนะครับที่จะครบรอบนะครับ สามสิบเอ็ด ปีของท่าเรือแหลมฉบัง หรือเป็น สามสิบเอ็ด ปีแห่งความสุข นะครับ ก็อยากจะ กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ จากนะครับเข้าเริ่มทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมานะครับ ก็ผ่านอุปสรรคนะครับ ไม่ใช่ผมท่านเดียวนะครับ พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้บริหารระดับสูงทุกท่านนะครับ ได้ผ่านอุปสรรคมาหลายๆอย่าง นะครับ แต่หลังจากอุปสรรคที่ผ่านมาแล้วนั้นนะครับ ก็จะพบแต่ความสุขนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ล้มลุกคลุกคลานนะครับ แก้ไขปัญหากันมานะครับ แต่ก็ด้วยความร่วมมือของ พนักงานและก็ผู้บริหารนะครับ ที่ให้นโยบายในทางแก้แก้ไขที่ถูกต้อง นะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเราก็ยังมีความสุขมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ แม้จะมีปัญหาเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติของเอ่อธรรมดานะครับ ที่จะต้องมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไข นะครับ ผม นะครับ ตั้งแต่ที่ทำงาน ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบ กว่าปีที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย ผมไม่เคยมีวันไหนนะครับ ที่ไม่อยากมาทำงานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เพื่อนร่วมงานผู้บริหารนะครับ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันให้ความเป็นกันเอง นะครับมีความสุขในการทำงาน แล้วก็บรรยากาศในการทำงานเนี่ยนะครับ มีแต่ความให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับ ในอนาคตแหละครับ ถ้าอยากเห็นนะครับก็อยากเห็นที่ว่า พนักงานรุ่นน้องๆนะครับเจริญก้าวหน้านะครับ เติบโตกันขึ้นไปนะครับ ทำงานให้มีความสุขนะครับบ้านเรามีความสุขอยู่แล้วนะครับบ้านเรานี่คือใคร ท่าเรือแหลมฉบัง นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ทำงานด้วยความสุขนะครับที่ผ่านมา ผมก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่ เรียกอะไรอ่ะ เขาว่า มีความสุข แม้จะมีความทุกข์ปนนะครับแต่ความทุกข์นั่นก็คือทำให้เราเข้มแข็งขึ้นและประสบกับความสุขในต่อต่อไปนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับเจริญก้าวหน้า เป็นท่าเรืออันดับหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขอให้พนักงานทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับอย่างเช่นที่ผมมีเช่นกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์ศรีอนันต์ นักบริหาร สิบสาม ท่าเรือแหลมฉบัง ก็ในโอกาสครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีท่าเรือแหลมฉบัง ก็ขออำนวยอวยพร ให้เพื่อนพนักงาน พี่น้อง และผู้บริหารทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่ออยู่เป็นกำลังใจและเป็นขวัญให้กับเพื่อนพนักงานรุ่นเด็กๆต่อไปในการ พัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง และร่วมกันทำประโยชน์กับชุมชนรอบข้าง เพื่อมีส่วนร่วมและพัฒนาปรับปรุงท่าเรือแหลมฉบังให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชัยกรเลิศจำเนียนนะคะ ผู้อำนวยการกองการบุคคลท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ในโอกาสที่จะครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็เราได้เติบโตมานะคะ โดยที่ได้รับความร่วมมือจากพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้ประกอบการผู้เช่าพื้นที่ผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ ก็ในนามของผู้บริหารก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ซึ่งเราจะเติบโตไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นร้อยๆปีเลยนะคะ ขอให้เราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พรทิพาทวินุชนะคะ ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปค่ะ ก็ในโอกาสที่ท่าเรือแหลมฉบังครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ ปีแห่งความสุขนะคะ ในปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เทียบกับเป็นคนก็เท่ากับว่าเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์แล้วนะคะ พร้อมที่จะ ทำงานทำการนะคะ แล้วก็เติบโตไปนะคะ ที่ผ่านมาเราก็เติบโตกันมาอย่างก้าวกระโดดนะคะ ซึ่งในปีหน้านะคะ และปีต่อๆไปนะคะ เราก็หวังว่าท่าเรือแหลมฉบังนะคะ จะมีการพัฒนานะคะ ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ การพัฒนาในเรื่องของระบบสารสนเทศนะคะ การอยู่ร่วมกับชุมชนโดยรอบนะคะ ซึ่งเราหวังว่าท่าเรือแหลมฉบังนะคะ จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่แข็งแรงนะคะ มีศักยภาพนะคะที่จะ เสริมในเรื่องของประตูเศรษฐกิจนะคะของประเทศนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกันกับชุมชนนะคะ อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกขจรยศเกื้อหนุนตำแหน่งผู้อำนวยการกองการท่าท่าเรือแหลมฉบังสังกัดท่าเรือแหลมฉบังนะครับสำหรับในปีนี้ก็เป็นปีที่ครบสามสิบ สามสิบเอ็ดปีของท่าเรือแหลมฉบัง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ท่าเรือแหลมฉบังจะพัฒนาจาก Green Port ไปอยู่ Smart Port ในอนาคตกันใกล้นี้นะครับและหวังว่าจากการที่เราผ่านประสบการณ์ร้ายๆมาในหลายเรื่องเช่นโควิดและเรื่องปัญหาเศรษฐกิจระหว่างจีนและสหรัฐปัญหาคลองสุเอซต่างๆเราผ่านมาได้ด้วยดีก็ถือว่าที่ผ่านมาประสบความสำเร็จมากพอสมควรในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของปีใหม่ไทย ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและพนักงาน นะครับ อขอให้มีประสบความสำเร็จและมีความสุขความเจริญทั่วทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ณัฐอนันตาจินดาพงษ์เจริญค่ะ ผู้อำนวยการกองแผนงานค่ะ ชื่อเล่นว่าระดาค่ะ ทำงานอยู่กับท่าเรือแหลมฉบังมาเนี่ยก็ประมาณ สิบ กว่าปีนะคะ ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่สมัยยังสาว ปัจจุบันก็ยังสาวอยู่ ได้เห็นการพัฒนาเติบโตของท่าเรือแหลมฉบังมาอย่างต่อเนื่องนะคะ มาอย่างต่อเนื่อง จนในวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็เติบโตมาในระดับหนึ่ง ในอนาคต ท่าเรือฉบังก็จะครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ก็จะมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ก็อยากให้ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเติบโต ด้วยความมั่งคั่ง มั่นคง แล้วก็ยั่งยืน จนไปถึงลูกหลาน เหลน และก็คนในอนาคตต่อไปค่ะ ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีท่าเรือที่เป็นระบบอัตโนมัติ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสังคมที่ดี แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ ก็ขอให้ ในโอกาสครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็ขอให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีความสุขกับท่าเรือแหลมฉบังแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นวรสใจดีนะคะ ผู้อำนวยการกองการเงินท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เนื่องในโอกาสที่ท่าเรือแหลมฉบังจะครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ ก็ สามสิบเอ็ด ปีถ้าเทียบกับอายุคนเนาะก็ยังถือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ค่ะ ยังมีความทันสมัยอยู่ เอ่อ ท่าเรือแหลมฉบังก็ขออวยพรให้เอ่อทุกๆท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วก็เอ่อ ในปี สองห้าหกห้า เนี้ยค่ะ เอ่อ ท่าเรือก็ยังพร้อมบริการด้วย ด้วยใจเสมอนะคะ แล้วก็เราก็จะพัฒนาไปพร้อมๆกันจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กับผมเรือเอกณัฐิรัตน์หมื่นศรีผู้อำนวยการกองการช่าง เนื่องในโอกาส สิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นปีที่ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ท่าเรือแหลมฉบัง ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องพนักงานท่าเรือแหลมฉบังเคารพนับถือ โปรด อภิบาลประทานพรให้พี่น้องพนักงานการท่าเรือแหลมฉบัง คิดกระทำการสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคภัยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาอุดมโพธิ์นะครับ พนักงานการสินค้า สิบสอง สำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบังครับ ในโอกาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นปีที่ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็ขอในโอกาสนี้นะครับอวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ปีถัดไปนี้ก็จะเป็นปีที่ท่าเรือแหลมฉบังเราน่าจะมีการพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อสนับสนุนของตัวของทั้งประเทศนะครับผม ก็ขออวยพรเพียงเท่านี้ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในเทปแรกของปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และในปีนี้นะคะหวังจะเป็นอีกหนึ่งปีดีๆของทุกๆท่านนะคะที่เราจะร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกันค่ะ ส่วนในเทปหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในเรื่องใด รวมถึงพูดคุยกับผู้บริหารท่านใดต้องติดตามรับชมกันค่ะ